เทคนิควิธีการออกกำลังกายด้วยการเดินที่ถูกต้อง การเดินก็เป็นเหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ที่ต้องขอบอกเลยว่าเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ง่าย แสนง่าย สะดวกแถมยังไม่เปลืองเงินอีกด้วย แต่คุณรู้ไหมว่าการออกกำลังกายด้วยวิธีการเดินที่ถูกต้อง มันก็มีเทคนิคเหมือนกันนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันว่า ถ้าอยากเดินแล้วมีสุขภาพที่ดีไปด้วย ต้องทำอย่างไร เทคนิควิธีการออกกำลังกายด้วยการเดินที่ถูกต้อง ขอแนะนำว่าควรเดินเร็วๆก้าวเท้าถี่ๆแกว่งแขนแรงๆ เพราะการเดินเร็วจะเป็นการกระตุ้นร่างกาย โดยเฉพาะระบบหัวใจและหลอดเลือดให้ทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าภาวะปกติในชีวิตประจำวัน เป็นเสมือนการฝึกให้หัวใจทำงานเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าฉันเดินมาทั้งวันมันก็เหมือนกันนั่นแหละ คงตอบคำถามได้แล้วว่าการเดินในชีวิตประจำวันนั้น ไม่สามารถฝึกระบบหัวใจและหลอดเลือดให้ทำงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ จึงไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกายได้อย่างเต็มที่นั่นเองแม้จะเป็นการออกกำลังกายด้วยการเดิน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือการวอร์มร่างกาย โดยการยืดเส้นยืดสาย เพื่อให้ร่างกายรับรู้ถึงการเตรียมพร้อมของการทำงานระบบต่างๆที่จะเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังเป็นการลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและข้อต่อ เช่น เกิดข้อเท้าแพลง เอ็นอักเสบกล้ามเนื้อยอก หรือปวดข้อต่างๆเมื่อเริ่มออกกำลังกายด้วยการเดินแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้เลยว่า เดินแล้วต้องรู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เดินนวดนาดหรือเดินทอดน่องไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีสุขภาพค่อนข้างดีอยู่แล้ว แนะนำว่าให้เดินสลับกับวิ่งไปด้วย เพื่อช่วยเพิ่มการทำงานของหัวใจ เช่น เดิน 59 สลับกับวิ่ง 59 ประมาณ 5 ชุดก่อนในตอนแรก แล้วค่อยๆเพิ่มจนได้ 10 ชุดต่อวัน หลังจากนั้นก็ลดจำนวนก้าวเดินลงเป็น 49 สลับกับวิ่ง 59 จนครบ 10 ชุดต่อวันเช่นกัน ทำเช่นนี้เรื่อยไปจนเหลือการเดินเป็น 19 สลับกับวิ่ง 59 แล้วจึงเพิ่มก้าววิ่ง เป็นต้น นอกจากความรู้สึกเหนื่อยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ ความต่อเนื่องของการเดิน ไม่ใช่เดินเดินหยุดหยุด แม้จะแนะนำว่าให้เดินต่อเนื่องประมาณ 20-30 นาที แต่ผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาอาจแบ่งการเดินออกเป็น 2 ช่วง ช่วงละ 10-15 นาทีก็ได้ ส่วนคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ควรเริ่มจากน้อยๆก่อนเช่น เดิน 5 นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากขึ้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าหักโหมเพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียได้ ถ้าร่างกายยังไม่พร้อมที่จะออกกำลังกาย สุดท้ายก่อนจะหยุดเดิน ก็ควรมีระยะผ่อนคลาย คือเดินให้ช้าลง หรือจะใช้การยืดเส้นยืดสายอีกครั้ง เพื่อช่วยให้ระบบต่างๆลดการทำงานลง แล้วกลับคืนสู่สภาวะปกตินั่นเอง ระยะผ่อนคลายมีความสำคัญมากโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด เห็นไหมละว่าการออกกำลังกายด้วยการเดิน ก็มีเทคนิคของมัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีสุขภาพที่ดี ก็อย่ารอช้าอยู่เลย มาเริ่มไปพร้อมๆกันเถอะ ที่มารองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิไล คุปต์นิรัติศัยกุล ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เครดิต https://health.mthai.com/howto/health-care/17929.html.